สวัสดีเชียงใหม่มาดูข้างนี้ดิรถเต็มเลย ถ่ายตรงนี้เป็นแถวเลยนะ ดูดูรถครับ รถดูรถในกล้องนะ เป็นแถวเลย
อ๋อ
นี่คือมอไซค์นะโอ้โหเป็นระเบียบมากครับที่นี่ มาเป็นจังหวัดอื่นเนี่ยไม่สู้ขนาดนี้หรอก
รถแดงนะคะรถแดง
นี่เชียงใหม่เชียงใหม่ ชายเมียงเชียงใหม่ ยังไม่หมดนะครับมอไซค์ดูยังมากันเรื่อยๆ ดูเห็นไหมเป็นแถวเลยเป็นแถวยาวๆเลย ระหว่างรอไฟแดงก็จะเจออะไรประมาณนี้ โอ้นี่คือประเทศเชียงใหม่
ข้างหน้าสวยมาก
ข้างหน้าก็เป็นแถวเป็นระเบียบมาก ข้างหลังก็มากันเรื่อยๆครับ ยังไม่จบหรอก มันไปทริปครับนี่ ไม่รู้ไปทริปอะไร นี่คือประเทศเชียงใหม่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป อำเภอฝาง แต่ทะเบียนบ้านอยู่แม่อาย แต่ต้องขึ้นไปฝาง ไม่หมดนะครับ มากันเรื่อยๆเลยครับ เยอะจริงๆครับ จุดหมายปลายทางไปที่ไหนก็ไม่รู้ สุดยอด รถเยอะมาก ตอนนี้ก็รอไฟแดงมา ห้านาทีได้แล้ว นั่งดูแต่มอไซค์ไป ไฟแดงแบบ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
จริงจังมาก ไฟแดงที่นี่เขา เขาแดงจริงจัง โอ้ยไม่หมด ไม่หมดจริงๆนะ รถนี่เยอะมาก ขี่รถกลางคืนนี่ว้าวุ่นมากเลย